สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ส้มก็พามาอยู่กันที่เกม เส้นทางมาจองหนึ่งนะคะ เดี๋ยว auto กันไปเลยห้าสิบเปิด
我的花都谢了。
ห้าสิบหมุนนะคะ ไม่รู้เกมมาไหม กด auto หน่อยละกันค่ะ หยิบมา หกพัน บาทนะคะ ได้มาจากเกมมาจองสองอีกแล้ว มาจองสองเข้าดีนะ
东园一点红。
โอเคเริ่มมานะคะ เดี๋ยวมาลุ้นสีแดง อูมังกรแดงช็อตเดียวอาจจะได้เลิกเลยก็ได้ แต่ว่ายังไม่ได้เลิกนะคะ เลิกยังไม่ได้นะ อู้มังกรแดงมาอีกแล้วค่ะ
二条。
ถ้าหมื่นหนึ่งแล้วขออนุญาตเลิกเลยนะคะ นี่มีแต่แตกนอกเลยนะ ไม่รู้ free spin จะเข้าหรือเปล่ามาทีละหนึ่งทีละ ทีละหนึ่งแหละ เพิ่งเห็นครั้งครั้งแรกอันเดียวเนี่ย เอามาสองครั้งค่ะ โอ้โห มาอีกแล้วเนี่ย แดงอีกไหม
五条。
โอ้โห คอมโบแบบนี้ขออนุญาตเลิกเลยแล้วกันนะคะ สี่พันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้ยอย่างว่าแล้วเนาะ เราเล่นเบ็ดห้าสิบนะคะ
二条。
เดี๋ยวขอปัดเศษหน่อยแล้วกันเนี่ย จะปัดเศษหรือว่าจะบวก
东园一点红。
ก็ต้องมาลุ้นกันนะ ส้มจะปัดตัวเจ็ดร้อย ขอหมุนเบ็ดร้อยแล้วกันค่ะ ห้าหมุน หมุนเอง โอ้โห เกลือจำนับเลยอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจบเกมนี้เท่านี้เลยแล้วกันนะคะ แบบโอ้โหบวกดีมาก free spin ไม่เข้านะคะ แต่ว่าเราได้มาจากรอบแตกนอกหมดเลยนะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ส้มทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเท่านี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย